สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อน YouTube ครับ วันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับ ขานีออน ยี่สิบ วัตต์นะฮะ ซึ่งเราจะประดิษฐ์ด้วยไม้ เพราะว่ากลุ่มเครือข่ายช่างเราเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุจากขานีออนที่เป็นโลหะ ดูดตกลงมานะฮะบาดเจ็บสาหัส ก็เลยมีความคิดว่าจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนนีออน ยี่สิบ วัตต์เนี่ยเป็นขาไม้ทั้งหมดนะฮะ เพราะเขา ยังนิยมนีออน ยี่สิบ วัตต์รุ่นเก่าอยู่ ผมก็เลยดัดแปลง เป็นขาไม้สักนะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่าง เป็นขาไม้สัก นะ คือ จะไม่เป็น สื่อของไฟเวลาไฟรั่วหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็จะใช้ประโยชน์ แล้วก็มีฝาครอบก็คืออันนี้ นะ ก็จะลงตัวเวลาครอบ บางทีเขาก็ต้องการแสงสว่างเขาก็จะไม่ครอบนะฮะ แต่ว่าไม้สักเนี่ย เป็นเศษไม้สักวัสดุที่เหลือใช้ ผมก็เอาเสนอไปว่าถ้าเผื่อจะเอาอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้เอาไหม อ่า ลูกค้าที่ท่านมีอายุหน่อยท่านก็บอกโอเคทำเลย ทำมาแปดอันนะฮะ แล้วก็มาคิดกับท่าน ผมก็ อันนี้เป็นต้นแบบนะฮะ แกจะไปเปลี่ยนที่บ้านแกแกบอกไม่งั้นเวลาแกไปจับตัวเนี้ย ไฟมันรั่ว เวลากรณีผ้าเทปพันไม่ดี หรือไฟรั่วจากบาลาด อ่านี่ก็มีเหมือนกัน แต่ว่านานๆพบครั้งหนึ่ง บาลาดลงกาว ไฟผ่านบาลาดลงกาวดูด อ่าฉะนั้นแกก็มันมีบาดเจ็บมาจากการ ขานีออนที่ขึ้นไปทำแล้วตกลงมานี่ก็เปลี่ยนหมดเลย นะฮะผมก็เลยนำเรียนว่าไม้สักที่เราเหลือเศษเหลือใช้นี่นะฮะ มันเป็นประโยชน์นะครับ มันสามารถจะทำขา นีออนดัดแปลงได้นะฮะ แล้วก็ไม่เป็นฉนวนไฟด้วย นะฮะ เพียงแต่ว่าเวลาเราทำสายในการพันผ้าเทปก็ให้มัน ให้มันเรียบร้อย นะฮะมันก็จะเปิดมาก็จะเห็นสายโชว์อะไรเนี่ยแกบอกไม่อ๋ออันนี้ไม่สำคัญแกต้องการความปลอดภัย ผมก็ได้นำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้นะฮะว่า เศษไม้เนี่ย บางครั้งเรามองค่า ใช้ไปทำฟืนหมดแต่บางครั้งเนี่ยเมื่อเรานึกจะใช้มันหาไม่ได้ครับ นะไม้เนี่ยผมเก็บไว้เยอะฉะนั้นเราทำได้เราสามารถทำได้ จำนวนมาก เจ็ดแปดอันสิบอันนี่เหลือเฟือเลยนะฮะผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ว่า เอ่อ มันสามารถไปดัดแปลงให้เป็นประโยชน์ได้ ดีกว่าเราเอาไปใช้เป็นทำฟืนหรืออะไร นะไม้สักรุ่นนี้มันเป็นไม้สักรุ่นเก่านะฮะ ซึ่งมันจะ มีคุณภาพมาก นะฮะ แล้วเรา ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์กลายเป็นขานีออนแทนนะฮะถ้าเผื่อเรา จะครอบเราก็จะมีที่ครอบ แต่ทีนี้ เราจะไม่ครอบเราก็เอาฝาออก อ่ามันก็จะปลอดภัย อ่าผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ว่า อ่า มันสามารถมาดัดแปลงให้เป็นประโยชน์ได้ครับ สวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ